第十四课บทที่สิบสี่你的车是新的还是旧的แปลว่า รถของคุณ คือคันใหม่ หรือคันเก่า บทสนทนาค่ะ课文บทเรียน บทสนทนาที่หนึ่งหัวข้อก็คือ您身体好吗แปลว่า ร่างกายของคุณดีไหม หรือแปลว่าสุขภาพของคุณดีไหมนั่นเองค่ะ关经理王老师好久不见了คุณครูหวัง ไม่เจอกันนานแล้วกวนเป็นแซ่ของคนจีนจิงหลี่แปลว่าผู้จัดการ หวังก็เป็นแซ่ของคนจีนเหมือนกันค่ะเหล่าชื่อแปลว่าคุณครู好久不见แปลรวมกันเลยค่ะ แปลว่าไม่เจอกันตั้งนานเหรอแปลว่าแล้ว ต่อไปหวังเหล่าชื่อบอกว่าอ่า关经理欢迎欢迎คุณครูหวังบอกว่า โอ้ ผู้จัดการกวนยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ อ่า เป็นคำอุทานขึ้นมาค่ะ เหมือนกับ โอ้ อ้อ อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย กวนจิงหลี่อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะ ผู้จัดการกวนจิงหลี่แปลว่าผู้จัดการฮวนหยิงแปลว่ายินดีต้อนรับค่ะ ต่อไป ผู้จัดการกวนบอกว่ากวนจิงหลี่您身体好吗แปลว่า สุขภาพของคุณดีไหมหวังเหล่าซือบอกว่า很好您身体怎么样คุณครูหวังบอกว่า ดีมาก สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างเหินแปลว่ามากเหาแปลว่าดีนะคะหนินแปลว่าท่าน身体แปลว่าสุขภาพหรือร่างกาย怎么样แปลว่าเป็นอย่างไรกวนจิงหลี่บอกว่ามามาฮูฮูแปลว่า เฉยๆเรื่อยๆก็เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหวังเหล่าซือบอกว่า最近工作忙不忙หวังเหล่าซือถามว่าช่วงนี้งานยุ่งหรือไม่ยุ่ง最近แปลว่าช่วงนี้ค่ะ工作แปลว่างานหมังแปลว่ายุ่งปู้แปลว่าไม่หมังก็แปลว่ายุ่งหมังปู้หมังแปลว่ายุ่งหรือไม่ยุ่งหรือแปลว่ายุ่งไหมก็ได้ค่ะกวนจิงหลี่บอกว่า不太忙您呢แปลว่าไม่ค่อยยุ่งคุณล่ะ不太แปลว่าไม่ค่อยค่ะหนินแปลว่าท่าน หรือแปลว่าคุณเนอะแปลว่าละหรือแปลว่านะ หวัง老师บอกว่า刚开学有点忙喝点什么茶还是咖啡แปลว่าเพิ่งเปิดเทอมยุ่งนิดหน่อย ดื่มอะไรสักหน่อยดี ชาหรือกาแฟ กังแปลว่าพึ่งค่ะ开学แปลว่าเปิดเทอม有点แปลว่านิดหน่อย忙แปลว่ายุ่ง喝แปลว่าดื่ม点แปลว่านิดหน่อยเหมือน有点ด้านหน้านี้แหละค่ะ什么แปลว่าอะไรชาแปลว่าชา还是แปลว่าหรือคาเฟ่แปลว่ากาแฟค่ะกวน经理来杯茶吧ผู้จัดการกวนบอกว่ารับชาสักแก้วหนึ่งแล้วกันหลายแปลว่ามาหรือในที่นี้แปลว่ารับค่ะไปแปลว่าแก้วซึ่งละเลขหนึ่งถ้าพูดเต็มๆก็ต้องเป็นหลายอี้ไปฉาปะก็คือรับชาสักหนึ่งแก้วแล้วกันอ่าเปยเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะแปลว่าเออเป็นลักษณะนามแปลว่าแก้วค่ะฉาแปลว่าชาปะเป็นคำลงท้ายค่ะแปลว่าเธอแปลว่าแล้วกันได้หมดเลยค่ะต่อไปเป็นบทสนทนาที่สองค่ะหัวข้อก็คือ你的自行车是新的还是旧的แปลว่ารถจักรยานของเธอคือคันใหม่หรือคันเก่าเถียนฟาง我的车呢เถียนฟางพูดว่า รถของฉันล่ะ我แปลว่าฉันเตอแปลว่าของเชอแปลว่ารถเนอะแปลว่าน่ะหรือนะหรือละได้หมดนะคะจางตง你的车是什么颜色的แปลว่ารถของเธอคือสีอะไร你แปลว่าเธอเตอแปลว่าของเชอแปลว่ารถชื่อแปลว่าคือ什么แปลว่าอะไร颜色แปลว่าสีเตอในที่นี้จริงๆด้านหลังมีต้องพูดต่อคือคำว่าเชอแต่อย่างที่บอกไปในบทที่แล้วค่ะว่าถ้าเรากำลังคุยกันถึงเรื่องเดิมอยู่และคุยต่อมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกสับสนเราสามารถละคำนามที่อยู่ด้านหลังคำว่าเตอได้ค่ะในประโยคนี้ถ้าพูดให้เต็มก็คือ你的车是什么颜色的车ซึ่งเชอเราไม่ต้องพูดซ้ำแล้วเพราะว่าเรากำลังคุยถึงเรื่องรถจักรยานอยู่ในที่นี้สังเกตค่ะว่าเดี๋ยวประโยคหลังๆก็ลงท้ายด้วยคำว่าเตอะทั้งนั้นเลยใช้เคสเดียวกันค่ะก็คือว่าจริงๆหลังเตอะมีคำว่าเชอแต่สามารถละได้เนื่องจากว่าเรากำลังคุยเรื่องเดิมเราไม่ต้องพูดซ้ำโอเคเนาะอ่ะดังนั้นมาต่อค่ะ เถียนฟางบอกว่า蓝的เถียนฟางบอกว่า สีฟ้าก็คือรถคันสีฟ้า จางตงถามต่อค่ะ是新的还是旧的จางตงถามว่าคือคันใหม่หรือคันเก่า新แปลว่าใหม่还是แปลว่าหรือ旧แปลว่าเก่าค่ะ เถียนฟางบอกว่า新的แปลว่าคันใหม่ จางตงบอกว่า那辆蓝的是不是你的แปลว่า สีฟ้าคันนั้นใช่ไม่ใช่ของเธอ หน้าแปลว่านั่นค่ะเลี่ยงเป็นลักษณะนามของรถค่ะ是不是แปลว่าใช่ไม่ใช่หรือจะแปลว่าใช่ไหมก็ได้นะคะ นี่อย่างที่บอกค่ะแปลว่าเธอ เถียนฟางบอกว่าหนาเลี่ยง แปลว่าคันไหนหนาแปลว่าไหน เลี่ยงแปลว่าคันหนาเลี่ยงก็คือคันไหน จางตงบอกว่าหน้าเลี่ยง หน้าแปลว่านั่นค่ะเลี่ยงแปลว่าคันหน้าเลี่ยงก็คือแปลว่าคันนั้น เถียนฟางบอกว่า不是啊在那儿呢แปลว่าไม่ใช่ อ่าอยู่ตรงนั้นล่ะ不是แปลว่าไม่ใช่ปูแปลว่าไม่是แปลว่าใช่ค่ะอ่าเป็นคำอุทานค่ะ ใจแปลว่าอยู่น่าแปลว่าที่นั่นค่ะเนแปลว่าน่ะแปลว่านะได้หมดค่ะ生词ศัพท์ใหม่ คำที่หนึ่ง经理แปลว่าผู้จัดการ好久แปลว่านานมากอ้าเป็นคำอุทานค่ะมาม่าฮูฮูแปลว่าเรื่อยๆเฉยๆจุยจินแปลว่าช่วงนี้กังแปลว่าพึ่งค่ายเฉวยแปลว่าเปิดเทอมค่ายแปลว่าเปิด有一点儿แปลว่านิดหน่อย还是แปลว่าหรือคาเฟ่แปลว่ากาแฟ เปเป็นลักษณะนามแปลว่าแก้วค่ะเชอแปลว่ารถ จื้อสิงเชอแปลว่ารถจักรยาน 汽车แปลว่ารถยนต์摩托车แปลว่า รถมอเตอร์ไซค์出租车แปลว่ารถแท็กซี่颜色แปลว่าสีหลานแปลว่าสีฟ้าเลี่ยงเป็นลักษณะนามของรถค่ะแปลว่าคันจวนหมิงชื่อเฉพาะคำนามเฉพาะมีคำหนึ่งค่ะคำว่ากวนเป็นแซ่ของคนจีนค่ะแซ่กวน เรามาทบทวนกันหนึ่งรอบค่ะ第十四课แปลว่าบทที่สิบสี่你的车是新的还是旧的แปลว่า รถของคุณคือคันใหม่หรือคันเก่า บทสนทนาค่ะ课文บทเรียน บทสนทนาที่หนึ่งหัวข้อ您身体好吗แปลว่าร่างกายของคุณดีไหมหรือแปลว่าสุขภาพของคุณดีไหม关经理王老师好久不见了ผู้จัดการกวานบอกว่า คุณครูหวังไม่เจอกันนานแล้ว王老师啊关经理欢迎欢迎คุณครูหวังบอกว่าอ่าผู้จัดการกวนยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ关经理您身体好吗ผู้จัดการกวนถามว่า สุขภาพของคุณดีไหม王老师很好您身体怎么样แปลว่า ดีมากสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างกวนจิงหลี่มาหมาฮู้ ผู้จัดการกวนบอกว่าเฉยๆครับเรื่อยๆครับ王老师最近工作忙不忙คุณครูหวังถามว่าช่วงนี้งานยุ่งหรือไม่ยุ่งกวนจิงหลี่不太忙您呢ผู้จัดการกวนบอกว่าไม่ค่อยยุ่งคุณล่ะ王老师刚开学有点忙喝点什么茶还是咖啡คุณครูหวังบอกว่าเพิ่งเปิดเทอมยุ่งนิดหน่อย ดื่มอะไรสักหน่อยดีล่ะ ชาหรือกาแฟกวนจิงหลี่หลายเป้ชาป่ะ ผู้จัดการกวนบอกว่า รับชาสักแก้วละกัน บทสนทนาที่สองค่ะ你的自行车是新的还是旧的แปลว่า รถจักรยานของคุณคือคันใหม่หรือคันเก่าเถียนฟาง我的车呢เถียนฟางบอกว่า รถของฉันล่ะจางตง你的车是什么颜色的จางตงถามว่ารถของเธอคือสีอะไรเถียนฟาง蓝的เถียนฟางบอกว่าสีฟ้าจางตง是新的还是旧的จางตงถามต่อค่ะ คือคันใหม่หรือคันเก่าเถียนฟาง新的เถียนฟางตอบว่าคันใหม่ จางตง那辆蓝的是不是你的แปลว่า สีฟ้าคันนั้นใช่ไม่ใช่ของคุณ เถียนฟางบอกว่า哪辆เถียนฟางถามว่า คันไหน จางตง那辆จางตงบอกว่าคันนั้น เถียนฟาง不是啊在那儿呢เถียนฟางบอกว่าไม่ใช่ อ้อ อยู่ตรงนั้นน่ะ คำศัพท์ค่ะ生词ศัพท์ใหม่经理ผู้จัดการ好久นานมาก อ่าเป็นคำอุทานค่ะ มาหมาฮู้ฮู้แปลว่าเรื่อยๆเฉยๆ最近ช่วงนี้刚พึ่ง开学เปิดเทอม开เปิด有一点儿แปลว่านิดหน่อย还是หรือคาเฟ่กาแฟ เป เป็นลักษณะนามแปลว่าแก้วหรือถ้วย เชอรถ自行车รถจักรยาน汽车รถยนต์摩托车รถมอเตอร์ไซค์出租车รถแท็กซี่颜色สี หลานสีฟ้า เลี่ยงเป็นลักษณะนามของรถค่ะแปลว่าคันจวนหมิงคำนามเฉพาะมีคำหนึ่งค่ะกวนแปลว่าแซ่กวนเป็นแซ่ของคนจีนค่ะ